เทคนิคการเลี้ยงหมาให้เฝ้าคอกวัวนะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับช่อง YouTube สุดาฟาร์มนะครับพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับพี่น้อง ผมเจอสิ่งดีๆก็อยากจะนำมาแบ่งปันให้พี่น้อง ที่ติดตามช่อง YouTube สุดาฟาร์ม พี่น้องนะครับบ้านที่อยู่ข้างหลังผมนี้ มันเป็นบ้านสวนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้อยู่ประจำ แต่ผมมีเทคนิคการเลี้ยงหมานะครับพี่น้อง ซึ่งประสบความสำเร็จมาก นะครับการเลี้ยงหมาให้เฝ้าสวนให้เฝ้าวัว เหมือนกับเราอยู่ในนี่เลยนะครับพี่น้อง ก็เทคนิคง่ายๆนะครับ ให้เราเอาหมานะครับที่เราชอบ เป็นลูกหมาก็ได้นะครับ เอามาสองตัวนะครับข้อสำคัญคือสองตัว เพราะเขาจะได้เป็นเพื่อนกันหากว่าเอามาตัวเดียวจะไม่อยู่นะครับเดี๋ยวหมา ชาวบ้านจะมากัด หรือ เขาจะเหงานะครับพี่น้องเพราะฉะนั้นให้เอามาสองตัว ตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้นะครับสมัยเดี๋ยวนี้สามารถฉีดเป็นหมันได้หากว่าเราไม่ต้องการลูกนะครับ นี่แหละครับอยู่ข้างหลังผมนี่แหละครับ แล้วก็เวลาเรามาให้อาหารวัว เราก็ให้อาหารหมาไปพร้อมๆกันนะครับพี่น้อง แล้วเขาก็จะอยู่เป็นเพื่อนวัวได้อย่างดีนะครับพี่น้องครับ นี่เป็นเทคนิคนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ บางครั้งนะครับ สัตว์ถึงแม้ว่าคนละสายพันธุ์แต่เราก็สามารถที่จะเอามาเลี้ยงให้เป็นเพื่อนกันได้ หากว่าเขามีความใกล้ชิดสนิทสนมกันนะครับตั้งแต่เล็กๆนะครับเหมือนกับวัวกับหมาสองตัวของผมนี่แหละครับ เขาไม่ได้ไปไหนนะครับหมาก็จะเฝ้าวัว คือ ข้าวของหมาเหลือเนี่ยผมก็จะให้วัวเขากินดีมากเลยนะครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับเป็นเรื่องที่ มหัศจรรย์ เพราะฉะนั้นหากว่าพี่น้องคิดจะเลี้ยงหมาเฝ้าสวน หรือว่าเลี้ยงหมา ไว้ที่กระท่อมนะครับหากว่าเอาตัวเดียวไปเลี้ยงเขาจะไม่อยู่แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเอาสองตัว ครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมาดู นะครับว่าเขาทำหน้าที่เฝ้าสวน แล้วก็เฝ้าคอกวัว ได้อย่างดีนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เวลาผมเอาข้าวมาให้เขากินนะครับ ผมก็ให้อาหาร ให้วัวกินด้วยนะครับ เขาจะได้เป็น เพื่อนกันนะครับพี่น้อง แต่ก็แปลกนิดหนึ่งนะครับเวลาเขาโตไปเนี่ย เขาจะชอบ แย่งอาหารการกินนะครับ แต่ก็ให้กินใกล้ๆขับเจ้าของเขาก็ไม่กล้ากัดกันนะครับ อีกตัวหนึ่งอิ่มแล้วนะครับเวลาเขากินอิ่มเขาก็เดินออกไป นะครับอันนี้ยังไม่อิ่ม นี่แหละครับพี่น้องครับ ก็เป็นเทคนิค วิธีการอย่างหนึ่งนะครับที่เรา จะเอาสัตว์สองสายพันธุ์ นะครับให้มาอยู่เป็นเพื่อนกัน เวลาผมปล่อยวัวไปข้างนอก หมาเขาก็จะวิ่งออกไปด้วยนะครับ ซึ่งมันเคยมีนะครับพี่น้องเวลาวัวคลอดลูก จะเคยมีหมาชาวบ้านมากัด วัว ลูกวัวตายก็มีนะครับหาว่าเจ้าของไม่ได้เฝ้า แต่นี่เราสร้างความสัมพันธ์ให้เขา ตั้งแต่เล็กๆนะครับเขาอยู่เป็นเพื่อนกันและค่อยปกป้องศัตรู นะครับเพราะว่าวัวก็ท้องนะครับเดี๋ยวก็คลอดนะครับ ผมก็ต้องการหมา ให้อยู่เป็นเพื่อนวัวนะครับพี่น้องก็เลยเอาหมามาเลี้ยง นะครับนี่ตัวนี้ท้องใหญ่แล้วนะครับท้องใหญ่มาก นะครับก็ เป็นการเลี้ยงวัวที่ประสบความสำเร็จพอสมควร นะครับประสบความสำเร็จก็เนื่องจากว่าผม ได้ฉีด การป้องกันโรคและการดูแล พวกพยาธิอะไรต่างๆนะครับ ด้วยตัวผมเองนะครับ แต่คลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคการเลี้ยงหมาให้เป็นเพื่อนกับวัวนะครับ ก็จากช่อง YouTube สุดาฟาร์มออร์แกนิกไทยแลนด์ มีเรื่องราวดีๆก็จะนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้วยกันนะครับ วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ